ครับโรคภูมิแพ้ผิวหนังนะครับเป็นกันเยอะมากในปัจจุบันนี้ที่เรารู้จักกันเยอะมากก็คือโรคของสะเก็ดเงินนะครับสะเก็ดเงินเกิดจากอะไรครับเกิดจากภาวะของภูมิเพี้ยนนะครับภูมิเพี้ยนเกิดขึ้นได้ยังไงครับ ผมอธิบายง่ายๆอย่างนี้ครับว่าปกติเนี่ยครับตัวเม็ดเลือดขาวของมนุษย์เนี่ยครับเขาจะคอยดักจับกินนะครับสารที่เราคิดว่าเราแพ้ถ้าเกิดว่าภูมิเราปกติครับสารที่แพ้เข้าสู่ร่างกายเนี่ยครับเขาก็จะจับกินตามปกติคนที่เป็นสะเก็ดเงินภูมิต้านทานเนี่ยครับเข้าใจผิดว่าตัวผิวหนังของเราเนี่ยครับเป็นสารที่เขาแพ้หรือเขาต้องกำจัดเขาเลยทำให้ผิวหนังเราเนี่ยเกิดผื่นเกิดโรคขึ้นแต่ถ้าเราสามารถให้สารบางอย่างครับที่ไปกระตุ้นให้กับตัวภูมิต้านทานเหล่านี้กลับมาปกติได้เขาก็จะเริ่มแยกออกว่าตัวผิวหนังนี้คือสารปกติที่ไม่สามารถที่จะกำจัดออกได้ อาการของภูมิแพ้หรือสะเก็ดเงินก็จะค่อยๆดีขึ้นเอนไซม์หรือเอนไซม์บำบัดก็มีบทบาทตรงนี้แหละครับที่ไปกระตุ้นทำให้ภูมิต้านทานเราที่มีความเพี้ยนเนี่ยเริ่มกลับมาทำงานเป็นปกติและที่สำคัญคือไปลดสารที่ทำให้ร่างกายเราแพ้เนี่ยลดลงด้วยสรุปได้ว่าตัวเอนไซม์นะครับไปช่วยในเรื่องของการย่อยสลายสารที่เราแพ้นะครับแล้วก็ไปกระตุ้นตัวเม็ดเลือดขาวหรือสารต้านการแพ้เนี่ยให้ทำงานได้ดีขึ้นมันเลยทำให้ร่างกายของคนที่เป็นสะเก็ดเงินเนี่ยดีขึ้นได้ครับ
เอนไซม์บำบัดปลอดภัย มีอย.มั่นใจได้ มีคุณหมอแนะนำ ไม่มีสเตียรอยด์และสารเคมีใดๆ ไม่ต้องทานไปตลอดชีวิต ที่สำคัญไม่แพงเลย เพียงวันละ สี่สิบ กว่าบาทเท่านั้น ชีวิตใหม่ไร้สะเก็ดเงินกำลังรอคุณอยู่ โทรเลย ศูนย์ เก้า สอง สอง เจ็ด สาม เก้า สาม สอง ห้า ศูนย์ เก้า สอง สอง เจ็ด สาม เก้า สาม สอง ห้า ศูนย์ เก้า สอง สอง เจ็ด สาม เก้า สาม สอง ห้า